โอเคนะถือว่า ได้เจอทุกคน ที่ยายอยากเจอนะ ได้ได้เจอทุกคนที่ยายอยากเจอเลย แพลวข้างหลังก็ได้ลูก แพลวไปไหนแล้วแพลว อ๋อโอเคมองไม่เห็นแพลวแล้ว
เมื่อกี้ยายโบกมือให้ด้วยเนาะโบกมือลาแบงค์ไปแล้วเนาะ
เอาอะไรปะลูก
ทำไมอยากไปอุดรเหรอคะไปอยู่อุดรเพราะอะไรคะ อยู่กับลูกเขย อยู่ที่นี่คิดถึงแบงค์เหรอคะเลยต้องย้ายไปหรือว่า เอาแบงค์ไป
ทดสอบ ครับสำหรับ
เอาแบงค์ไปอุดรด้วย
แบงค์ไปด้วยนะ
ท่านที่มา
เดี๋ยวก็ดูแบงค์ไปด้วย
ร่วมส่งน้องแบงค์เรียบร้อยแล้วนะครับขอความกรุณาช่วยขยับรถสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว ตอนช่วงเย็นนะครับช่วงด้านด้านด้านหน้าศาลานะครับขยับรถสักนิดหนึ่งเดี๋ยว
ได้ได้พูดอะไรกับแบงค์บ้างไหมคะเมื่อกี้
ช่วงสี่โมงเย็นใช่ไหมครับจะมีงาน พระราชทานเพลิงศพนะครับขอความกรุณาช่วยขยับรถสักนิดหนึ่งนะครับรถที่อยู่ ด้านซ้ายมือของ
แล้วยายยังได้ฝันถึงแบงค์อีกไหมคะ
เมนเนี่ยนะครับ
ฝันถึงอีกไหม
ฝากฝากที่
ไม่ฝันแล้วเนาะ
ที่อยู่รถที่จอดอยู่ด้านซ้ายมือของของเมนและศาลาข้างๆน้องแบงค์นะครับรถที่จอดอยู่ศาลาข้างๆน้องแบงค์ น้องๆทีมอปพลฝากดูให้พี่ทีนะครับ
ยายยายยังติดใจใครอีกไหมคะที่แกล้งแบงค์
อปพลสายไหมภูมิสยามรวมใจฝากดูให้ทีนะครับว่ารถใครจอดอยู่บ้างเดี๋ยวเจ้าภาพงานต่อไป
ยังติดใจอยู่เหรอ มีใครอีกไหม
ขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ
อ่าตอนนี้คนที่ยายอยากเจอก็น่าจะมาหมดแล้วก็คงมีคนเดียวที่ชื่อคิวที่เขาบอกออกจากไลน์กลุ่มไปหายไป นะ
มีเยอะไหม
ชื่อไม่รู้คิวไหนไม่รู้
มีใครยังไม่ทานข้าวใครทานข้าวนะครับ
คิวที่บอกว่าไปรับแม่นะ ก็หายไปแต่คนอื่นน่ะก็มาหมดแล้วครับก็
ข้าวมาแจกนะ มีกล่องไม่ใช่ปูอากาศแต่ให้เรากินนะ
อย่างที่ผมเห็นนะก็มาบางคนมาสองสองครั้ง
ห้าสิบกล่องแล้วมาแจก
นะก็ ผม ไม่อยากขอบคุณในเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะแต่ก็ขอขอบคุณที่รับผิดชอบต้องใช้คำนี้นะครับเพราะเบื้องต้นจากที่พูดคุยเนี่ยก็ อย่างเขาจะให้น้าเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ แปดพัน นะครับแล้วก็ให้ยายเนี่ยเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็สร้างบ้านเนี่ยให้ยายเนี่ยที่อุดรเนี่ยหนึ่งล้านมีงบประมาณนี้นะครับแล้วก็บ้านตรงนี้เขาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณฝั่งชื่นชมดีกว่านะที่รับผิดชอบนะ นะกล้าที่จะออกมายอมรับกล้าที่จะออกมาขอโทษนะผมเชื่อว่าเวลาพอมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเนี่ยแล้วคุณมารับผิดชอบแบบนี้นะผมว่าหนักมันก็จะเป็นเบาลง นะครับแล้วก็ อย่างหนึ่งก็วันนี้ก็ แบงค์ได้ทำตาม
เจ้าฝากเจ้าภาพน้องแบงค์ยังไม่ได้โอนมา
ความฝันทั้งหมดที่จะทำให้ยายได้แล้วนะครับอยากมีบ้านให้ยายหนึ่งหลัง
ส่งตัวแทนญาติหรือใครมา
อยากมีคนดูแลยายไปจนตาย
แทนให้น้องแบงค์เลยครับขันยังวางอยู่ด้านบน
ตอนนี้แบงค์ทำได้แล้ว ถึงทุกอย่างมันจะสำเร็จแต่มันก็
เดี๋ยวสี่โมงเจ้าภาพคนต่อไปกำลังเดินทางมานะครับ
มันก็อาจจะไม่มีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ ผมยกเครดิตทั้งหมดให้กับแบงค์แล้วกันนะครับนะขอบคุณที่แบงค์ทำให้ยาย ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่พูด
พี่การคะแบบนี้มันต้องมีเขียนสัญญาหรืออะไรไว้ไหมคะเพราะนี่มันก็เหมือนแค่คำพูดปากเปล่าเอง
ครับทุกอย่างครับผมเชื่อว่าการที่เราจะทำอะไรเนี่ยแต่ละอย่างที่พูดมาเนี่ยมันต้องมี
เอาน้ำ น้ำมาโปรยทานให้หน่อยนะครับ
คำพูดอย่างเดียวไม่พอการกระทำได้หลักฐานต้องมีนะครับก็ผมให้เขาตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้น้ำขึ้นไปโปรยทาน
ก็เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เขาลงสลิปไปในกลุ่ม
เราให้ให้ให้น้ำไปโปรยให้นะ
นะครับลงสลิปไปในกลุ่มแล้วก็ฝั่งนู้นก็ถ่าย feedback กลับมา
รับทานนะ
แล้วก็เดี๋ยวไปลงบันทึกอะไรกันให้ชัดเจน
ขอให้อนุโมทนาสาธุให้น้องแบงค์ด้วยนะครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเซ็นพยานอะไรกันให้เรียบร้อยนะซึ่งทางที่อุดรเนี่ยจะไปทำกันที่อุดรเลยครับผมมีทีมทนายอยู่ที่อุดรก็เดี๋ยวจัดการดำเนินการให้ทั้งหมดนะผมเชื่อว่าส่วนตัวผมนะผมคิดว่าคงไม่ไม่เบี้ยวหรอกคงไม่กล้าเบี้ยวหรอกนะเพราะถ้าเบี้ยวเดี๋ยวก็เจอผมอีกนะแล้วก็จากเบี้ยวเนี่ย จากกลายเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะเหมือนกลายเป็นคนที่ขอไปทีอะนะครับแล้วมันก็ไม่เป็นประโยชน์กับเขาเพราะเขาก็คงไม่สามารถเอาไปลดโทษอะไรได้ถ้าเขาไม่ทำอะไรให้กับครอบครัวนะครับนะผมเชื่อว่าวันนี้เอ็มที่ได้รับการประกันตัวส่วนหนึ่งเลยก็คือปิดยอดบ้านให้กับยาย นะครับอันนี้คือ พอมันเกิดเรื่องแล้วแสดงความรับผิดชอบผมเชื่อว่าคนก็ ก็ยังพอให้โอกาสได้นะครับ
ค่ะ แล้วอย่างเบิร์ตคือไม่ได้ประกันตัวในวันนี้แล้ว เขาก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งเลยที่แบบพาแบงค์ไปไหนต่อไหนมาตลอด
ครับ ใครทำอะไรไว้ ก็ต้องรับผลของการกระทำทั้งหมด วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูด วันนี้ท่านเห็นถึงความแตกต่างเรื่องหนึ่งไหม วันนี้พอเกิดเรื่องเอ็มเนี่ย รับผิดชอบ ถูกไหมครับ มางาน เบิร์ตไม่เคยมางานเลยนะ
รถ
แต่เบิร์ตปากบอกรับผิดชอบ
รถเก้า เรียบร้อยแล้วช่วยขยับรถด้วยนะครับเจ้าภาพ
ถูกไหมครับ วันนี้ เหตุที่จะเอาไป
เข้ามานะครับ
ขอประกันน่ะ มันคืออะไรเหตุบรรเทาโทษของคุณคืออะไรคุณได้มาเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวเขาด้วยเรื่องอะไรหรือยังตอนนี้ คุณมายกเก้าอี้เสิร์ฟน้ำให้เขาสักแก้วหรือยังก็ไม่มีถูกไหมครับ นะก็มันมันต่างกัน นะครับ เมื่อกี้ในส่วนของอีกคนหนึ่งที่มาก็คือเมลาย เมื่อคืนเนี่ยผมก็มีการโพสต์โซเชียลถามว่า น้องผู้หญิงเนี่ยเสื้อแดงเขายังกล้ามาคุณเนี่ยมาขอโทษกลับขอโทษยายเขาหรือยังที่เขาเป็นคนเลี้ยงดูมาซึ่งเขาเนี่ยก็ มานะวันนี้มาเป็นคนสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ผมถามว่าเลิกได้ยังแบบเนี้ยก็ ก็บอกว่าเลิกแล้วนะ
อืมคือเขาจะเลิกทำคอนเทนต์แบบนี้
อ่าเขาจะเลิกทำคอนเทนต์แบบนี้กันทุกคนนะครับ
อืม
ซึ่ง
คมคมสังคม
อ่าโอเค ถ้ามาขอโทษตั้งใจมาขอโทษผมก็เปิดพื้นที่ให้ขอโทษอยู่แล้วครับเพราะว่า ทุกผมผมเห็นอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่ทุกคน ที่ยายเห็นในคลิปยายเขาก็จะถามคนนี้คือยังไงมาหรือยังแต่พอเขามา
เอาเหรอ
ยายเขาก็รู้สึกดีขึ้นฟื้นขึ้นจากวันแรก ที่เขารู้สึกอยากตามแบงค์ไปสลับตัวกันได้ไหมวันนี้ก็พอเขาได้เจอทุกคนมาอย่างเงี้ยมาแสดงความรับผิดชอบมาอะไรเนี่ยเขาก็รู้สึกดีขึ้นผมเห็นผมยังรู้สึกโอเคเลยอะว่าเออมันก็ไม่ทิ้งเว้ยมันก็มาเว้ยนะก็ขอให้วันหน้ามากัน แบบนี้นะครับตลอดไปนะครับนะ
อย่างกระดูกเนี่ยก็คือส่วนหนึ่ หรือว่าทั้งหมดเอาไปไว้บ้านเลย มีลอยอังคารไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางครอบครัวเขาตัดสินใจได้เลยครับแต่ไม่ ก็ ให้ให้ยายตัดสินใจได้เลยครับผมได้หมดเลย
พี่กันค่ะกับกรณีอินฟูอะค่ะ ที่ได้มีการออกมาพูดถึงกรณีคุณยายแล้วก็น้องแบงค์อะค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ ผมดำเนินคดี ผมเอาผมจะเอาให้หนักเลย นะครับผมพูดตรงนี้เลย คือผมไม่รู้หรอกคุณเป็นใครแต่ผมไปชนกับผู้มีอิทธิพลมาทั่วประเทศแล้วเอาลูกนักการเมืองติดคุกไป หลายคนแล้วนะครับนะผมไม่เคยกลัวเลยนะมาพูดจะมาบอกว่าเดี๋ยวผมขออ่านได้ไหมผมขออ่านคำหนึ่งที่มันเจ็บเจ็บหัวใจผมมากเลยอ่ะ ผมผมเดือดมากเลยกับคำนี้นะครับ บอกว่ากันจอมพลัง นะ กันจอมพลังจะเอาความน่าสงสารของครอบครัวนี้มาหาผลประโยชน์จากการ
ฝากพี่ๆถ่ายรูปด้วยนะครับเวลาออกหมายเรียกจะไม่ผิดตัวนะ
รับบริจาค ผมไม่เคยได้ตังอะไรสักบาทจากการทำเคสนี้เลยนะ ผมมีแต่เสียเงิน ผมไม่ได้เปิดบริจาคให้กับเขาด้วย ผมถามว่าวันนี้การที่คุณออกมาพูดแบบนี้ คุณต้องการอะไร คุณบอกว่าเนี่ยมีคนเล่าให้คุณฟังว่าแบงค์มีเงินในบัญชีอยู่แปดแสนเมื่อกี้ผมให้ไปดูสภาพบ้านเขาเลยหรือใครเสร็จตรงนี้อยากไปดูสภาพบ้านเดี๋ยวผมพาไป อนาถมาก เขานอนกันอย่างแออัด นะบ้านเนี่ยนอนนี่แบบไม่ไม่ใช่ภาพคนรวยอะนะครับ ซึ่ง วันนี้ คุณได้ช่วยอะไรเขาไหม แล้วการที่คุณออกมาพูดแบบนี้คุณลองคิดดิว่ามันคือการซ้ำเติมเขาหรือเปล่าคุณบอกเขามีเงินอยู่แปดแสนไหนอะเลขบัญชีไหนอะบัญชีที่คุณพูดพูดมาหลายวันแล้วหลักฐานอยู่ไหนคุณเอามาสิยายเขาจะได้เอาเงินคุณบอกว่าเป็นหนี้ขายพวงมาลัยด้วยใช่ไหม คุณเอามาสิยายจะได้ไปจ่ายเงินขายพวงมาลัยไงจะได้เก็บไว้รักษาตัวเอง
เพลิงศพแล้วเดี๋ยวรถจะจอด
แล้วคุณน่ะลองทบทวนนะคุณอายุเท่าไหร่
ช่องอะไรบ้าง
ยายอายุแปดสิบด่ายายตอแหล
ที่ช่องแปดมีช่องอะไรอีก
ผมเอาเรื่องคุณเต็มที่นะแต่คุณจำใส่หัวกะโหลกคุณไว้นะ ยายอายุแปดสิบที่ถูกคุณด่าว่าตอแหลเขาไม่เอาเรื่องคุณ เพราะเขามีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่เขารู้จักให้อภัย นะแต่คุณน่ะเป็นใครอยู่ดีๆคุณออกมาพูดแบบนี้ผมถามว่าคุณสิ่งที่คุณทำแบบนี้คุณซ้ำเติมคนตายหรือเปล่า แล้วผมอ่ะออกมาช่วยคนด้วยด้วยใจจริงๆเลยไม่มีอะไรแอบแฝงเลยอ่ะผมมีอะไรแหละผมผมไม่เปิดรับบริจาคตอนไหน คุณพูดแบบนี้ผมผมเสียนะเว้ย นะแล้วที่คุณบอกว่าต้องทำไมไม่ช่วยอย่างนี้ต้องไปช่วยทางโครงส่งโครงสร้างอะไรแบบ
ใช่ไหมไม่ใช่ไหม
ทำไมคุณไม่ทำล่ะ การช่วยคนด้วยน้ำลายอ่ะ ใครใช้น้ำลายช่วยคนก็ใช้ได้นะผมก็ใช้ได้ไม่กี่วิผมก็ขึ้นมาใหม่แล้วคุณออกแรงอะไรคุณเหนื่อยอะไรอ่ะ แต่สิ่งที่คุณพูดคุณลองทบทวนนี้มันบั่นทอนจิตใจคนทำงานไหมบั่นทอนจิตใจครอบครัวที่เขาเพิ่งสูญเสียคนคนหนึ่งไปไหม แบงค์อ่ะผมพูดจริงๆนะพูดตรงนี้เลยให้แบงค์จะโม้อะไรจะพูดอะไรก็แล้วแต่เราลองวงเล็บไว้ดิ เขาคือเด็กพิเศษเว้ยเขามี ความพิการทางสติปัญญาเว้ย เขาอาจจะพูดอะไรออกมาโดยที่เขาไม่ได้ยั้งคิดเขาอาจจะเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่เขาพูดไปเรื่อยก็ได้ แต่คุณเอาคำพูดของเขาอะออกมาพูดในเวลาที่เขาจากโลกไปแล้วแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ออกมาตอบโต้ลุกจากโลงขึ้นมาตอบโต้คุณไม่ได้อะคุณแฟร์หรือเปล่า การที่คุณทำแบบนี้เพราะฉะนั้นผมจะสอนบทเรียนให้คุณผมให้ทนายแจ้งความดำเนินคดีกับคุณแล้วผมวงเล็บนะครับผมไม่เคยแพ้คดีหมิ่นประมาทใคร
อันนี้เอ่ยชื่อได้เลยไหมคะว่า
อินฟูย่านบางนา
พูดได้
นะอินฟูบางนานะเดี๋ยวเจอกันนะครับ
แต่ยายเขาด่ายายขนาดนี้ยายไม่เอาเรื่องอะไรเลยเหรอ
ไม่ไม่ได้ยิน
เออ คุณยายไม่เอาเรื่องอะไรเลยเหรอคะ
ไม่เอาเรื่องนะ ดีแล้วให้อภัยดีที่สุดแล้ว
พี่เอ่อฝากพี่ๆนักข่าวช่วยขยับขาตั้งกล้องตรงศาลาของน้องแบงค์
ยายรู้สึกยังไงหลังจากที่ได้ยินเขาว่ายายแบบนี้
ยายไม่ได้ยินที่เขาว่าตอแหล
สักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว ราชรถ
อืม
จะมานะครับจะใช้ต้องเวียนศพนะครับ
ยายไม่ได้ยิน เขาพูดที่ไหน
อืม
ฝากพี่ๆนักข่าวขยับขาตั้งกล้อง
เขาพูดที่ไหน
พูดในโซเชียล
นะครับ
อ๋อ
เขาหลง
อ๋อคุณยาย
ยายหลง
มีอาการนะใช่ไหม
หลง
วันนี้เป็นยังไงบ้างคุณยาย
ยายเขาหลง
วันนี้เป็นไงบ้าง ส่งแบงค์
ส่งแบงค์
อืม
ไปขึ้นสวรรค์
ค่ะ ตอนนี้เรายังกังวลเรื่องไหนอยู่ไหมคะยาย
จ๋า อะไรนะ
ยังมีเรื่องที่กังวลอยู่ไหมยาย
กังวลว่า แบงค์เป็นหนี้ค่าพวงมาลัย
ใช่ไหมกังวลยายเป็น แบงค์เป็นหนี้ค่าพวงมาลัย
บอกแบงค์เป็นหนี้ค่าพวงมาลัยเท่าไหร่เดี๋ยวยายใช้ใช้ให้
เดี๋ยวยายใช้ให้
แล้วเขาเป็นหนี้จริงไหมคะ
ไม่รู้
ไหนล่ะเจ้าหนี้อยู่ไหนออกมาสิ
เออ
วันเนี้ย วันนี้บอกว่ามีผู้ใหญ่คนนึงส่งข้อมูลให้ อินฟูที่พูดอะนะ ผมบอกเลยไอ้คนที่ส่งข้อมูลให้อะคุณไม่ใช่ผู้ใหญ่ สำหรับผมอะผมไม่นับถือคุณเลยนะแล้วผมจะเอาคุณด้วย นะครับนะผมฝากทุกคนเลยนะครับผมไม่รู้นะว่าใครนะแต่ที่อ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะให้ส่งข้อมูลให้ผมหน่อยว่าผู้ใหญ่คนนั้นมันคือใคร นะส่งข้อมูลแบบนี้เพื่ออะไรเนี่ยดูยายดิเขาก็เครียดอยู่แล้วเขาก็วนเนี่ยเขาก็เป็นทุกข์หลานไปเป็นทุกข์เลยคราวนี้ติดพวงมาลัยใครวะติดตังใครวะไม่จ่ายค่าพวงมาลัยใครวะเนี่ยออกมาสิครับ เดี๋ยวผมจ่ายให้บอกทักมาเลยเดี๋ยวจ่ายให้ เออการที่คุณออกมาพูดแบบนี้บอกว่าแบงค์ติดหนี้ค่าพวงมาลัยคุณประจานเขาหรือเปล่า คุณเป็นเจ้าหนี้เขาเหรอ
เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวยายใช้ให้
เห็นไหมเป็นเท่าไหร่นะดูดิวกวน เขาติดใจอ่ะเห็นไหมล่ะเออ
เคส เนาะยายเนาะ
แม่ง
ยายก็ไม่รู้ว่าเป็นหนี้ใคร อยากจะรู้เจ้าเจ้าหนี้อยู่ไหน
แม่งโคตรแบบไอ้นี่เลย
อ่า
จะได้ใช้แทนให้
ดวงวิญญาณแบงค์น่าจะอยู่กับยายไหมตอนเนี้ย
อยู่ค่ะ
อยู่ เชื่อว่ายังอยู่กับยายเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นคนเขามาถ่ายรูปมีจับมือยายด้วยอ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นแบงค์จริงๆไหมคะยาย
ค่ะใช่ อืมเมื่อวานนี้กินข้าวก็เรียกแบงค์มากินข้าวเขาก็
อืม
กินกินด้วยน้ำตาไหลไปด้วย
อืม ดีแล้วค่ะยาย กินข้าวจะได้เยอะๆเนาะ เอออ่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ